สวัสดีครับ ผมตีรถสวยราชพฤกษ์พีคาเซ็นเตอร์ครับ จากที่ลูกค้าคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากได้รถกระบะคอกซิ่งนะครับ เอาไว้ขนผลไม้ ต้นไม้นะครับผมมีไหมวันนี้มีครับผมนำเสนอเลยครับ เจ้า REVO นะครับ 2.8 Entry Single Cab นะครับ ปี 2020 สีขาวคันนี้เลยนะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยครับ เป็นรถปี 2020 นะครับ หน้าสวยๆเนี่ยกระจังหน้าโหดๆแบบนี้เลย สีดำแบบนี้เลยนะครับ ไฟตาใหม่ๆเลยครับ นี่ ล้อนี่แถมให้นะครับ มาพร้อมยาง 245 45 18 นะครับผมเป็นล้อ 5 ดาวแบบนี้สวยๆเลยครับ ขอบเงาๆแบบนี้นะครับ นี่รถจะไม่ได้ล้างครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับใหม่ๆแบบนี้เลยครับ นี่ โลโก้ Hilux 2.8 นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าใหม่แค่ไหน นี่เลยครับผมไล่จากแผงข้างประตูไปเลยครับสะอาดสะอาดแบบนี้เลยครับ ริ้วรอยร่องรอย ใช้งานน้อยมากครับผมนี่พวงมาลัยใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ คอนโซลครับข้างหน้า ไม่มีรอยกาว ไม่มีรอย ตั้งพระหรืออะไรนะครับ พี่หนังยังใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ วิทยุอันนี้เป็นของเดิมโรงงานครับ นี่เลื่อยลงมาพี่คือระบบแอร์นะครับ เกียร์ธรรมดา ภายในเป็นเบาะหนัง สีดำแบบนี้เลยนะครับผม ริ้วรอยใช้งานน้อยมากครับ นี่หนังใหม่ๆแบบนี้เลยครับพี่ อันนี้ก็คือคอกครับผม พร้อมแม็กไลเนอร์นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยใส่ต้นไม้ใส่ผลไม้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ อยู่นครปฐม ราชบุรีนะครับ ต้องการบรรทุกผลไม้ไปขายที่ตลาดไทนะครับผมตัวนี้เลยผมแนะนำเลย ที่คุณพี่คอมเมนต์มานะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียค่าเที่ยวเขาสมมุติคุณพี่ซื้อไปเนี่ย มันผ่อนเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยวันละ300เองคุณพี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างก่อนครับพี่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนี่ ยางมิชลินครับ มีคอกซิ่งต้องมีเพลาลอยครับพี่มาพร้อมยาง 225 75 15 นะครับผมเป็นมิชลินรู้ๆกันอยู่พี่ยางบรรทุกต้องมิชลินครับผมเดี๋ยวก้มลงไปดู ด้านล่างได้เลยครับ นี่เสริมแหนบมาแบบชุดเต็มครับผมนะครับ มีโช้คยันนะครับ จบจบครับพี่นะ2 ตันสบายๆครับผม ทีเนี้ยครับ ที่ ลูกค้าคอมเมนต์มาแล้วครับ คุณพี่ไม่ต้องไปเช่าเขาแล้ว ไม่ต้องไปฝากของเขาแล้วนะ คุณพี่ซื้อไปบรรทุกจากสวนของเราไปเอง คุณพี่ไปขายตลาดไทนะครับ ขากลับคุณพี่ได้ค่าเที่ยวกลับมา ไม่ต้องวิ่งเสียเปล่ากลับมานะครับ ขนของกลับมาได้ครับคุณพี่ นะ อยากสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้รถไปเนี่ยครับไม่ได้มีแต่รถอย่างเดียวนะครับ เอาไปสร้างอาชีพให้คุณพี่มีรายได้มากขึ้นนะครับผมนำเสนอตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คุณพี่ เดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นให้เฉพาะคุณพี่นะครับ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ออกรถ 0%นะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ วันละ 300 ติดต่อเข้ามาหาผมนะครับ ตามไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ